สวยงามหลายพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นคอสเนาะ โตนั้นก็เป็นมินิคอส มินิคอส ความสวยงาม ปาดโต อ่อนกรอบ หวานพร้อมได้ มาฝากพี่ฝากน้อง FC เฮาอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า ตัวนี้ก็เป็นเรดโอ๊ก เรดโอ๊ก ตัวนี้เป็นผักที่ว่าเพิ่นแทรกซ้อนเข้ามาเนาะ ในป่องหนึ่งมันก็สิมีอยู่ประมาณสองสามต้นเนาะพี่น้อง ตัวนั้นก็คือกรีนโอ๊กพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้อง งามแท้งามว่า สวยงามตามท้องเรื่อง งามหลาย งามหลายพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อ มาฝากพี่ฝากน้อง FC ปาดโต ผักข่อยบ่ธรรมดาเลย สุดยอด สุดยอดมากๆ คลิปนี้ก็สิจบเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับวันนาลี ชาแนลแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย